สวัสดีครับวันนี้พบกับเฮียคิมนะครับ วันนี้จะนำเสนอ Mercedes-Benz นะครับ เป็นรถหรูมีระดับนะครับ ตัวนี้เป็น E200 นะครับ CGI Elegance นะครับ หรือรหัสตัวถังที่เขาเรียกนิยมกันคือ W212 นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ เครื่อง 1,800 ซีซี 184 แรงม้านะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ แล้วโครงสร้างของรถหลังจากที่เฮียคิมเปิดดูแล้วนะครับ จากตะเข็บและหัวน็อตต่างๆ เดิมหมดทุกชิ้นนะครับ ไม่มีการไขรอยจุดอาร์คนะครับ ตะเข็บต่างๆ เดิมหมดทุกอย่างนะครับ คันนี้ถือว่าสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมกันด้านในต่อครับ ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างครับเชิญชมครับครับ หลังจากมาชมด้านในนะครับ ภายในนะครับสมบูรณ์นะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่จากคอนโซลกลางนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับแอร์อิสระซ้ายขวาเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ หน้าจอวิทยุนะครับ จากเดิมเป็นจอ touch screen นะครับ จากเดิมโรงงานนะครับ แล้วเราก็มาไล่ดูนะครับ จากที่คอพวงมาลัย ตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่คอแล้วนะครับ 7 speed นะมาพร้อมกับ cruise control มาพร้อมกับ paddle shift นะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ภายในคันนี้ถือว่าสมบูรณ์ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ Eco Car หรือสปอร์ตได้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ memory ได้ 3 ระดับ มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์สุดๆครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรถคันนี้นะครับสภาพดีนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับท่านใดนะครับสนใจจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ทาง Open Road เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ หรือลูกค้าท่านใดซื้อสดเราก็ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ